สวัสดีตอนสายๆครับพี่น้องมื้อนี้มายามตุ้มครับเหมือนข้าจะไปหาเห็ดปวกอยู่ครับ ยางสายเลยครับ เขาให้บัวมันย่างเดี๋ยวก็สั้นเดี๋ยวก็เบิด ครับย่างให้ มาสิใส่บนหลุมนั้น หาย โอ้
คือบ่ได้ยินเสียงหยังเลย
น้ำมันลงเลย นี่สิเข้าแล้วบ่โอ้เสียดายอยู่ เมื่อกับโมเมนต์น้อยๆ กด ปลาขาว กดตรง นี่ ปลาตบ
หลังหนึ่งอยู่ไสบัดนี้
ไปหลังเดียว เห็นบ่บี้
ป้าหยัง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้เอากู
นกนก
ป้าออก ป้าออกมานำป้าหนีมานำ คนนี้หนีมานำ แต่จะสามารถจับ
นี่เลยขนามบุก
จับเลย
ปรากฏสอง ปลาขยงโอ้ยเสียดายเหงื่อเลย
มันนำปั่น
ตายไปหาใส่อีก
ปลาตัวปลานี่ไปก่อน
ไปใส่น้ำ
นั่นน่ะมองใส
เช้านี้ก็ได้ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องนี่ปลากดสามครับนี่
จะลาบ้านยังบ้านกูเอา
ขะแยงหนึ่งกับปลาขาวปลากระตบนะครับนี่
เอาไปปล่อยเลย
บ่ปล่อยตาจะทอดมันกิน พี่น้องน้ำมันขึ้นมันลงครับแต่มาเลี้ยงนั่นใส่อีกคือเก่าเลยครับเพราะว่าเขาตันย่างป้าจะได้มันก็ขึ้นมาครับพี่น้อง ครับพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไป
ไปใส่